เหมือนที่จะเล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราตอนที่เมื่อประมาณสัก
อืม
30 40 ปีที่ผ่านมา
ครับ
บ้านพี่เนี่ยอยู่ฝั่งธนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเทเวศอีกฝั่งหนึ่งเป็นวัดคฤหบดีเป็นวัดนะวัดโบราณวัดเก่าเวลาเรากลับมาถ้ามุติเรากลับมาดึกเนี่ยมันจะมีเรือปกติมันจะมีเรือข้ามฟากมันจะมีเรือป๊อกๆเรือป๊อกๆแบบลุงมาส่งนะฮะแต่นี้เราก็แบบไปดื่มมานะฮะแล้วก็ดื่มมาแล้วก็ไปกับน้องที่อยู่ข้างบ้านด้วยกันชื่อหน่อยเราก็นั่งเรือมาข้ามฟากมาประมาณสักดึกแล้วแหละประมาณสักตีหนึ่งเนี่ย
อืม อา
อืม
แต่นี้วัดเนี่ยนะ ไอ้นี่ท่าเทเวศวัดคืออยู่นี่โป๊ะอยู่นี่เมื่อเราข้ามเรือฟากโป๊ะปุ๊บมันจะเดินไปทางเราจะต้องบ้านเราจะต้องเดินอย่างนี้เลี้ยวอย่างนี้แล้วดีแล้วก็เดินตรงไปนึกออกไหมแต่นี้ไอ้เนี่ยผ่านวั
อืม
อืม
ดคือมีโบสถ์อยู่อย่างนี้แต่ไอ้ตรงด้านสุดของวัดเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บกระดูก
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
แต่เราผ่านมาทุกวันเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกพอเดินมาคุยกันไปคุยกันมาก็ไม่ได้คิดอะไรนะผ่านตำแหน่งนั้นก็ไม่คิดอะไรหรอกแต่ว่า มันได้ยินเสียงไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยเราบอกได้เลยเป็นเสียงที่หลายคน ต้องพูดว่าเป็นเสียงเปรต
อืมเล็กแหลม
ใช่ตัวเองก็ไม่เชื่อแต่ว่าเวลาได้ยินปั๊บทั้งคู่เนี่ยเราสองคนไม่คุยกันอะไรกันเลยหมายถึงว่าได้ยินปุ๊บแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆเราพิจารณาว่า
อืม
ไอ้ทางด้านซ้ายของเราเนี่ย มันจะมีเสียงนี้ได้ยังไงแต่เราก็คิดว่าถ้ามันได้เห็นตัวถ้าได้เห็นตัวเราก็จะบอกเห็นตัวเลยนะได้ยินเสียงหรืออาจจะเป็นสัญญาณหนึ่ง
อืม
ในช่วงที่เขาต้องการออกมาเพื่อแสดง
อืม
อะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้แต่ว่าในบทสวดมนต์ที่พี่สวดมนต์จะมันมีบทสวดมนต์อันหนึ่งที่บอกว่าให้กับเปรต
อ๋อ
ก็ให้นึกออกไหมเราบอกให้ทำไมบทสวดนี้มีบทสวดสำหรับเปรตด้วย
อืมค่ะเหมือนแผ่เมตตาให้
ใช่ครับใช่
อาๆๆ
เปรต
ครับเราก็บอกว่ามันต้องมีเปรต
อืม
แต่ผมไม่เคยเห็นเนี่ย
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงถ้าได้ยินเนี่ยป๋องก็จะบอกเหมือนพี่ว่าเสียงนี้ใช่
อืม
ลองจำลองได้ไหมคะเสียงที่ได้ยิน
แล้วเราสองคนหยุดนะ
อืม
แล้วหยุดไปถึงว่าหยุดคุย
ก็คือเดินเดินคุยกันมาแล้วพอได้ยินเสียงพร้อมกันปุ๊บ
ปุ๊บหยุด
เงียบ
แล้วก็เดินต่อไป
อืม
แล้วไม่คุยอะไรกันเลยจนถึงบ้าน
อืม
ตอนเช้ามาถามไอ้หน่อย มึงได้ยินไหมเมื่อคืนได้ยินเหมือนกัน
อืม
เนี่ยแต่ว่า
ใช่เพราะไม่งั้นคงไม่หยุดพร้อมกัน
ใช่แต่เราก็ไม่สามารถจะบอกว่ามันคือเสียงอะไรแต่ว่าทุกคนได้ยินเสียงนี้แล้วก็ต้องพูดเหมือนกันว่า
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น
มันเป็นเสียงสัตว์ใช่ไหมพี่ติ๊ก
ไม่
เป็นเสียงนกเสียงไม่มีไม่ใช่ไม่
ใช่ ไม่ใช่ไม่ มีทางแต่นี้
อืม
เรามันมีเสียงเปรต ในลายไหนบ้างล่ะที่ บอกเสียงนี้
อืม
เราก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ นอกจากเราดูภาพยนตร์
อืม
แล้วเราก็วิเคราะห์อันนี้คือเสียงเปรต
ค่ะ
นึกออกไหมแต่ว่าอันนี้เกิดกับตัวพี่
อืม อ่า
อันนี้เกิด
เมื่อสมัยวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นตอนประมาณสักอยู่ม1 ม2 ม3 ประมาณ
แต่ก็เป็นครั้งเดียวที่พี่ติ๊กได้ยินเสียงนี้กับพี่หน่อยหลังจากนั้นในคืนต่อๆมาก็ไม่เคยได้ยินเสียง
น่าจะหน่อย ไม่เคยเจออีกเลย
อืม
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เอาเรื่องสึนามิผมอยากฟังเหมือนกัน
อืมอาใช่ค่ะ
สึนามิจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแปลกสำหรับพี่นะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้การที่จะไปเที่ยวดำน้ำของกิ๊กอ่ะเขาก็ชวนลูกน้องที่บริษัทไปเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์
อืม
ค่ะ
สอนดำน้ำนะสมมติกิ๊กเขาไปสอนดำน้ำแต่ว่าตัวพี่ไม่ ไปดำน้ำเพราะอุปกรณ์ในการดำน้ำมันเยอะ
อืม
มันไม่ใส่เปลี่ยนชุดมีถังออกซิเจนมีอะไรเงี้ยแล้วดำอะไรเงี้ยเราก็บอกมันเยอะไปเราก็ไม่ชอบถึง part ที่จะต้องออกปฏิบัติหมายถึงว่าต้องไปออกสถานที่จริง
อืม
กิ๊กก็สอนกับลูกน้องพาไปภูเก็ตแล้วก็นั่งเรือไปที่หลีเป๊ะไปดำน้ำก่อน
อืม
อืม
แต่นี้ลูกน้องพี่ก็แบบว่าเขาคงไปเขาคิดว่าเขาคงบอกไม่อาจจะไม่สนุกหรืออะไรก็พี่ก็ไม่รู้เขาก็ชวนพี่ไป
ค่ะ
พี่ติ๊กไปสิผมไม่ไปกูจะไปทำไมไปได้มึงไปดำน้ำแล้วกูทำอะไรอ่ะมาบอกพี่ไปเหอะแล้วก็ขอดูไอ้ การเดินทาง
อืม
ว่าเป็นยังไงว่าไปดำที่นี่เสร็จแล้วตอนนี้ไปที่นี่ แล้วไปคริสต์มาสที่นี่อ๋อคริสต์มาสด้วยนี่ว่าเฮ้ยเราก็บันเทิงได้นี่ว่าเอ๊ะแต่ตอนที่พี่อยู่บนเรือทำไง
อืม
อยู่บนเรือพี่ พวกมึงไปดำน้ำแล้วกูอยู่กับใคร
อืม
อ่ะก็ใต้ขง
อืม
ใช่ไหมเราทำอะไรอ่ะก็คุยกับใต้ขงใต้ขงนี่เขาเป็นคนใต้ก็จะมาคนตีกูเริ่ม
ค่ะ
ก็โอเคสนุกกับแกตื่นเช้ามาเนี่ยเขาไปดำน้ำกันหมดนึกออกไหม มันก็เหลือพี่กับไต้กง
ค่ะ
อืม
เราก็สังเกตเอ๊ะ ทำไมน้ำบนทะเลนี่มันจะมีคลื่น
ค่ะ
มีลมมี movement ใช่ไหมทะเลเหมือนในคลองนิ่ง
นิ่ง
อืม
ๆเห็นไหมเราก็บอกว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะพี่ก็ถามไต้กงเลยว่า
อืม
ทำไมน้ำนิ่งไต้กงบอกว่าไงวะมันจะเกิดภัยพิบัติอ้าวไอ้เฮีย
เขารู้เลยเหรอ
มาเขาบอกอย่างนี้กูไม่รู้จะเกิดภัยพิบัติแล้วไงมันเกิดจากอะไรเกิดจากสัญญาณเนี่ยผักเขาภาคอย่างนี้นะเกิดจากสัญญาณลมเหนือกับลมใต้มาปะทะกันเนี่ยเรือเราอยู่ตรงกลาง
อืม
ถ้าลมเหนือมันแรงกว่าลมใต้มันก็พัดแล้วก็หายไป
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือใต้กง
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเป็นยังไงเขาก็เล่าให้ฟังแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันน้ำมันนิ่งซึ่งมันไม่เคยมีสัญญาณนี้
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ในธรรมชาติ
ใช่
ก็เขาไปดำน้ำเสร็จแล้วก็ตอนเย็นมันก็นั่งดื่มกันแล้วก็มองคือพี่อาจจะเป็นคนขี้สังเกตก็ได้นะ เวลามองไปปั๊บแม่งมีอะไรบ้างวะไอ้เนี่ยก็กินกันลูกน้องมันก็กินนะจอนเนี่ยเอ๊ะเราเห็นไอ้ดาวตกอ่ะมันวิ่งผ่านมาเนี่ย
อืม
แล้วก็บอกกับไต้กงดีนะธรรมชาติไม่มีโชว์
อืม
มีโชว์หมายถึงไม่มีไฟโชว์ไงนึกออกไหม
อ่า
อืม
มีโชว์ทุกคืนไหมไม่เคยมีเลยคุณติ๊ก แล้วมันคืออะไรอ่ะ นึกออกไหมแล้วก็ คืออะไรวะแล้วก็ไม่สนใจก็กินกันไปเรื่อยๆเช้ามาไปเจอหลีเป๊ะ
อืม
หลีเป๊ะโอ้โหสวยงามมากนึกออกไหมเขาก็ไปดำน้ำกันอ่ะเสร็จปุ๊บบรรยากาศดีมากแต่ว่าไอการที่ไปหลีเป๊ะเนี่ยกลางคืน ตอนเช้าไปเจอพีพี
อืม
เราจะไปพีพีเพราะวันนั้นเป็นวันคริสต์มาสคืนนี้เราจะนั่งในเรือหน่อยแล้วก็นั่งในเรือไปนึกออกไหมฮะจะไปพีพีอ่าวมาหยา
อืม
อืม
ค่ะ
พี่ไม่ได้สนใจว่าอ่าวไหนอ่าวไหนเพราะว่ามาหยาก็เหมือนในหนังที่เขา มาแสดงกันเนี่ยไอ
อืม เลียนาโด
เขามาแล้วก็สวยงามแต่ก็ต้องนั่งเรือไปเนี่ยนั่งเรือไปพี่มองพี่สังเกตพี่มองข้างบนเลยไอ้เมฆอะเมฆมันก่อตัวเนี่ยก่อตัวเป็นมังกร นั่งกันอยู่ลูกน้องเฮ้ย มึงดูเนี่ยมังกร
อืม
มันมองเราอยู่แล้วก็ไปนอนแล้วก็เช้ามาก็มาอย่าแต่พี่เองตั้งใจว่าจะไปพีพีเนี่ย ไม่ได้สนใจเลยหรอกแบบอยู่บนเรือ
อืม
มันน่าเบื่อแล้วล่ะ
อืม
เหมาตรงสถานที่ติดหาดเลยกลางคืนก็กินกันเนี่ยมันคือกระบองไฟใช่ไหมไอ้รายการเกมพน้ามีเนี่ยกระบองคงกระบองแล้วรู้ป่ะเนี่ยแล้วก็ควงกระบองแล้วก็ดูเฉยๆก็โตมันก็กินกันนี่ปาร์ตี้เลิกเที่ยงคืนเราจะนั่งเรือไปที่เรือจากโป๊ะเนี่ยไปนั่งไปที่เรือแต่พี่บอกว่าพี่ยังบอกกับพี่กูอยู่ก่อนใครอยู่กับพี่อยู่
อืม อ่า
ไอ้ต้อยกับลูก
อ่าต้อยเราโปรดิวเซอร์ก็มาดิครับ
ไอ้ต้อยกับลูกน้องอีก2 คนรวมพี่เป็น4 คนใครไปเหลืออยู่4 คนทั้งหมดน้องๆนั่งเรือป๊อกๆไปที่เรือจะนอนนั่งไปสักพักหนึ่งซูโม่กิ๊กโทรมาว่า มึงหาที่นอนนะ
อืม
เดี๋ยวกูจะไปเอาเรือไปดำน้ำตอนเช้าเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะกลับแล้วไปหลังเกาะไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหาที่นอนเอง
อืม
นึกออกไหมมันเมาแล้วก็เดี๋ยวก็นอนชายหาดก็ได้ไม่มีปัญหาได้หรอกใช่ไหมกินไปเรื่อย
ค่ะ
เมาจนตี 3แล้วไม่ไหวมันไม่มีลมอ่ะ ปกติในทะเลมันจะมีลมพัดใช่ไหมมันเอ้ยสบายไม่มีลมแล้วอบ
อืม
แล้วมันร้อนพี่บอกลูกน้องก็ใช้ความเป็นเจ้านายบอกว่ามึงไปหาห้องหน่อย
อืม
เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่มีทางมีเหลือหรอกเพราะว่า
อืม
วันคริสต์มาส
ค่ะ
ช่วงเทศกาลด้วยคนเที่ยว
มันเหลืออยู่ห้องเดียว 1,200 บาทมึงจองเลยเดี๋ยวไปนอนกัน4 คนเมาอ่ะนอนตี 3ประมาณตี 3:30 6 โมงเช้าตื่นพี่ตื่น6 โมงเช้า พี่บอกไม่ไหวแล้วแล้วมันก็แห้งๆกล่าวว่าเดี๋ยวจะไป กินข้าวต้มอย่างน้อยที่สุดมันต้องมีข้าวต้มกิน
อืม
อืม
นึกออกไหม ในหาดไม่ข้าวต้มมีโจ๊กมีอะไรก็ได้หรือน้ำร้อน น้ำกาแฟอะไรก็ได้ตอนนี้ก็ลงสึกอาบล้างหน้าล้างอะไรก็เดินไปดูไอ้ของดูอะไรเงี้ยพี่ก็ เหลือไปเห็นรูอยู่ช่องหนึ่งมันขายของอยู่ แต่นี้พี่ก็เดินเข้าไปปุ๊บ ที่เนี่ยมีของกินแน่นอนตอนเช้าๆมีฝรั่งอยู่นิดๆหน่อยมีเจอ8 คนเลย ดื่มตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย พี่เดินไปอ้าวติ๊กกินสิโอ้พี่ทำไมกินหน่อยนี่ไม่กินมีลบแน่นอน
อืม
ดื่ม เบียร์ปาดหมดปุ๊บ จะนั่งใกล้ๆไม่แล้วไปนั่งไกลๆดูวิวไฮโซสั่งไวน์มามึงเอาต้นไม้ออกลุงน้องเอาต้น เรือก็วิ่งมาปั๊บจอดตอนนั้นจึงประมาณ7 โมงกว่าๆเองประมาณ มีข่าวว่ามีคลื่นภูเก็ต
อืม
ไอ้คลื่นภูเก็ตเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก
ก็ธรรมดา
นึกออกไหมมันไม่ธรรมดาเรือมาปุ๊บ น้ำ มีฝรั่งอยู่กลุ่มหนึ่ง มาแล้วก็จะลงเรือไอ้เรือลำนั้นน่ะถอยลงไปน้ำมันลดตาม
อืม
เฮ้ย
แล้วมันไปอยู่ตรงไกลๆเนี่ยมันมีน้ำอยู่สองสีคือสีฟ้าสีดำ
เฮ้ย
อยู่ไกลมากเลย
เหรอ
ไอ้เรือที่มาจอดตรงที่พีพีเนี่ยเขาก็ถอยเรือใช่ไหมหนีกันหมดแล้วคนมันก็ไปยืนมุงกันเนี่ย
เออว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ว่า น้ำมันหายไปไหน
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
น้ำมันลดไปได้ยังไง
มามอง พี่ก็ยังไฮโซอยู่นะนั่งกินไวน์ไฮโซพี่ก็ถามไอ้ชาวประมงอ่ะเขาถามว่าพี่เขามาดูอะไรเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
อ่า
อืม
เขาเคยเป็นเขาเองอ่ะไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยพี่บอกเลยไอ้นี่บอกว่าไม่มีการศึกษาไอ้นี่เขาน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงไม่เท่าไหร่ก็ขึ้นมาเท่าเดิม
เราไปบอกเขางั้น
ไม่ใช่บอก
อ๋อ
เราบอกกับลูกน้อง
แล้ว อ๋อ
นะเพราะว่าเขาไอ้มันจะธรรมชาติน้ำมันลงไปเท่าไหร่ขึ้นมาเท่าเดิมเนี่ย
อ่ามาคิดว่าไม่มีอะไร
มันเป็นธรรมชาติ
อืม
แต่มันหายไปมันไกลมากนะมันจะขึ้นมาอยู่ดีๆน้ำมันปริมาณเท่าเดิมเนี่ยแล้วอยู่ดีๆมันจะเลยขึ้นมามันมีธรรมชาติไม่ไปไม่ได้ตอนนี้น้ำมันก็ไต่ขึ้นมา
ค่อยๆขึ้นแหละค่อยๆมาแหละ
มันไหลขึ้นมาตามร่องน้ำมันร่องน้ำมาอย่างนี้มาอย่างนี้ก็มาไม่มีแรงเลยเนี่ยร่องก็มองไอ้มันมีสะพานปลาอย่างนี้สะพานปลาเป็นไม้อะนะมันก็มาไม่มันมาไงปั๊บพัง
สะพานพัง
เราก็พังได้ไง นึกออกไหมแต่นี่ไอ้เรือที่ติดบนทรายเนี่ยพอมันเจอน้ำขึ้นมาแล้วมันตีโอ้โหแรงมากดูแบบมันแรงได้ยังไงธรรมชาติมันไม่น่า
โอ้ย
make sense ว่ามันจะแรงเนี่ยตีแบบ
อืม
ลูกน้องบอกพี่หนีเหอะ
อ๋อ
เชื่อไหมไม่ได้ถามว่ามันหนีเพราะอะไรเป็นไงไม่มี4 คูณ 100ไอ้ข้างๆเนี่ยเขายังกวาดบ้านถูบ้านอยู่เลย
เออ
ก็วิ่งมานี่แล้วก็น้ำก็ไต่มานี่
ขึ้นมาเรื่อยๆพี่ติ๊ก
อะไรมามันไม่ได้ขึ้นมายังไม่มี
อ่า
มันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะตรงนั้นมันน้ำลึกวิ่งเสร็จแล้ววิ่งไปไอ้ต้อย
อ่า
แล้วไปเจอบังกะโลไอ้ต้อยบอกไม่พอหรอกมึงรู้ได้ไงสนทนานะ มึงรู้ได้ไงไม่พอคราวนี้มันเป็นทางที่อันนี้น้ำลึกขึ้นมาไต่มานี่วิ่งไปนี่ขณะวิ่งไปนี่เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นคลื่น
อืม
เป็นคลื่น ไอ้เราไม่ได้บอกเป็นคลื่นหรอกไอ้ตอนที่วิ่งไปเนี่ยมีกระซิบข้างหูอย่าหันไปทางซ้ายนะ
อืม
เชื่อไหมพี่เนี่ย ไม่เคยมองไอ้นี้เลยแล้วก็วิ่งไป พีพีพินเซตอยู่นี่ มีบังกะโลของพนักงาน พีพีพินเซตอยู่นี่พี่วิ่งไปนี่ พี่วิ่งไปนี่เสร็จปุ๊บ มันมีทางบันไดทางขึ้นแต่ว่ามันคนไปออกันนะ แล้วจะบอกไปอทำไม
ตอนนั้นคือทุกอย่างมันชุลมุน
มันชลมุน
วุ่นวายแล้ว
วุ่นวายมากวุ่นวายมากมาแบบเราเองไม่เห็นเพราะเราวิ่งไปนี่เราไม่มองเนี่ยไอ้นี่มาขึ้นแต่นี่เราวิ่งไปปุ๊บสิ่งที่มันเกิดกับพี่เองคือพี่ไปยืนตรงเขาเรียกว่าเป็นปูนแล้วแม่งพังพอพังเสร็จมันเข้าไปอย่างนี้อันนี้พีพีไปเส้นอันนี้พนักงานของอยู่ด้านหลังสองชั้นล็อกนี้แล้วไปยืนเขย่งอยู่นี่เขย่งอย่างนี้ปุ๊บก็บอกมองแล้วก็บอกว่าต้องขึ้นที่สูงก่อนนะทำไงดีวะ
น้ำมาแล้ว ตอนนั้นพี่ติ๊กกลัวตายไหมถามจริง
ไม่กลัวเลยตอนนั้นรู้สึกว่า
ยังปลอดภัยอยู่เหรอ
แต่น้ำมานี่นะ
โอ
เข้านี่อู้
้
มานี่นะ
อ๋อแต่ว่าคลื่นใหญ่ยังไม่มา
รองเท้าแตะ รองเท้าแตะหายเหยหมดแล้วนะแต่สิ่งที่เราจะต้องขึ้นไปปีนขึ้นไปคือมันมีสายไฟอยู่
อ่า
ถ้าไปจับโดนสายไฟโดนช็อตตาย
เออใช
ใช่
ศพโดนช็อตเห็นไหมเราก็
่ คิดนิดนึงเออ
คิดว่าเชื่อไหมเวลาคนหนีตายเวลาเราปีนขึ้น
อ่า
ไม่ไหวก็ล็อกขึ้นปุ๊บปีนปุ๊บปุ๊บชั้นสองเปิดประตูข้างๆมีห้องน้ำเอาน้ำราดหัวปุ๊บ
คว้าเลย
หลังจากออกมาปุ๊บมีเสียงร้องในจิตใต้สำนึกบอกว่าแม่งเหมือนเสียงในนรกของพี่นะของพี่นะปีความรู้สึกว่าแบบ กูมาเจออะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็ลูกน้องอีกสองคนไอ้ต้อยไม่อยู่ไอ้ลูกน้องสองคนพี่ติ๊กตะโกนเรียกพี่บอกกูอยู่นี่มึงมาเปิดประตูกูหน่อยประตูมันล็อก
ตอนนั้นน้ำขึ้นมายัง
เราไม่เห็น
ยังไม่เห็นน้ำ
เพราะไอ้สถานการณ์เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าน้ำมาไงพอมาเปิดเสร็จใช่ไหม เราก็บอกว่ามีคนตะโกนว่าน้ำมาอีกแล้ว
อืม
พี่ก็มาอีกด้านเนี่ยแล้วปีนขึ้นตึกพีพีพิเศษ
ไปให้สูงที่สุด
มันไม่มีไปสูงสุดหรอกมันมีห้องน้ำมันจะมีช่อง
อ่า
เกาะ
ระบายอ่า
แล้วพี่เหลือบมองคือช่องนี้เหลือบมองไปนี่ไอ้น้ำเป็นสีดำๆมวลมวลน่ะ
อ่า
นึกออกไหมมันมวลมวลแล้วแบบเฮียนี่คืออะไรวะ เราเองบอกว่าหรือ
อืม
โอ้โห คงเมาแล้วไม่สามารถพิจารณาได้ว่า
อ่า
นี่คือมวลอะไรนึกออกไหมแล้วแบบน่ากลัวขนาดปีนไปไอ้ต้อยอยู่นี่ จับมือไอ้ต้อย
อ่า
ไอ้ต้อย ตาเนี่ย ไม่มีแวว ไอ้ต้อยบอกว่าพี่ผมไปไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ต้อยไปถามไอ้ต้อยได้เลย
อ่าตอนคือเออ
ไอ้ต้อยบอกพี่ไปไหวไอ้ต้อยมึงขึ้นมาตรงนี้มึงกอกกูมือมาเนี่ยล็อกมึงขึ้นมาแล้วมึงนอนอยู่ชั้น3พี่บอยต้อยมึงนอนชั้น3นะพี่กับน้อง3คนขึ้นไปชั้นบนสุดพีพีพินเซต
ค่ะ
โทรศัพท์ตอนนั้นยังไม่ตัดโทรศัพท์ยังมีแบตอยู่ใช่ไหม ขอลูกน้องใช่ไหม มึงโทรหากิ๊กบอยกิ๊กตอนนี้พีพีไม่เหลืออะไรแล้วมึงมารับกูด่วนกูอยู่ชั้น6
ซึ่งพี่กิ๊กปลอดภัยอยู่
เราไม่รู้
อ๋อเราไม่รู้ด้วย
เลยมึงปลอดภัยไม่ปลอดภัยแต่กูโทรติดมึงแล้วกูบอกว่ามารับกันหน่อย
พี่กิ๊กว่าไงพี่ติ๊กตอนนั้น
ไม่จะว่าไงมันก็ตกใจ
อ่า
มันก็มีพี่ที่เขาทำงานอยู่ในเรือที่เป็น นาวิกโยธินน่ะที่เขามารับจ็อบน่ะเขาบอกว่าติ๊กอยู่ที่นะอย่าออกไปไหน
อืม
เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะหนูอยากรู้ว่าไอ้มวลน้ำเนี่ยค่ะมันมาถึงชั้นไหนคะ
ไม่ไอตอนที่เรามองเนี่ยมันมวลน้ำมันอยู่ไกล
อืม
แต่เราบอกว่ามันคืออะไร
แต่ตอนที่พี่ติ๊กบอกพี่ติ๊กอยู่ชั้น6ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ไอ้ชั้น6ยังไม่มันยังมวลน้ำยังมาชั้น3
ตอนพี่ติ๊กอยู่ชั้น3
เวลา ตอนพี่ปีนขึ้นก่อนจะหยิบไอ้ต้อย
อา
พี่มองเห็นมวลน้ำ
อืม อ๋อมันกำลังมากำลังมา
มันมายังไงมันดำๆอ่ะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราไม่ว่าเป็นมวลน้ำ
อาๆๆ
อืม
นึกออกไหมก็ดึงไอ้ต้อย
ค่ะ
ไปถ่ายต้อยได้เลย
อาเพราะเราเคยจำได้ว่าข่าวเนี้ยจำได้ว่าภาพก็คือน้ำมันมาจากไหนต่อไหนไม่รู้ต่างๆจำได้ใช่ไหม
ใช่เรือก็คือขึ้นไปอยู่บนบกเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเหมือนโรงแรมที่พักเหมือนกับน้ำมันขึ้นๆๆๆมาแล้วทุกคนก็โทษนะหนีกันแบบโอ้โฮ
ใครหนีขึ้นที่สูงถือว่าได้เปรียบ
ใช่
ค่ะ
เราก็ถามย้อนถามว่าทำไมเราต้องมาเจอสัญญาณนี้ซึ่งเราไม่ได้ดำน้ำเนี่ยทำไมเราต้องมาเจออย่างนี้แล้วเราเล่าเรื่องได้หมดเลยว่า สัญญาณนี้คืออะไร
แล้วหลังจากนั้นแบบตอนขากลับเนี่ยพี่ติ๊กได้เจอ อะไรบ้างคะกว่าจะออกมาได้กว่าจะอะไร
ก็ มารับเสร็จก็ไปรับไอ้ต้อยทีเดียวมันอยู่ชั้น3ใช่ไหมไอ้ต้อยมันอยู่ชั้น5เราก็บอกว่ามันอาจจะตกใจแล้วเราเวลาจะลงไม่ได้เนี่ยลิฟต์มันหมดแล้วเนี่ยก็ลงตรงช่อง
อืม
หนีไฟอ่ะ
เออ
ซึ่งมันเล็กมาก
อืม
ซึ่งพี่นาวิก็อุ้มมาใช่ไหมแล้วแบบไม่ลงไม่ได้ลงไม่ได้ก็อุ้มไอ้ต้อย
ครับ
ลงในช่องเนี่ยเชื่อไหมพี่ลงมาเจอ3ศพลักษณะเป็นอย่างนี้ นอน3ศพเด็กชาวบ้านลูกน้องพี่ยังยกมือไหว้บอกไม่ต้องไหว้แล้วไปตอนนั้นมันไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม
ตอนนั้นใจคิดว่าเอาไงก็ได้ไปเจออะไรก็ได้ตอนนั้นนะ
แบบขอออกไปจากตรงนี้ก่อน
ไม่รู้แหละมันอาจจะแบบ
อืม
ที่สุดแล้วก็ได้นะเอาไงก็ได้นั่งปุ๊บไปเจอบนหาดเรือจอดเป็นพันลำเลยข้างนอกอะ
อา
ริมข้างนอกอะไม่มีใครเลย มีฝรั่งอยู่คนเหมือนเดินเหมือนมาเดินแบบ
อืม
เหมือนกับปล่อยธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าลงเรือพี่ที่เขามารับอ่ะเขามีเรือป๊อกๆอ่ะ
ค่ะ
ไอเรือยางใช่ไหม นั่งเรือไปที่เรือ
อืม
แล้วก็เขาก็ บอกไอ้พายต้อยไปที่ภูเก็ต
อืม
จริงๆจากเรือเราไป3ชั่วโมงจะมีเรืออีกลำที่จะต้องไปส่งคนไข้ที่ภูเก็ตได้เวลา1ชั่วโมงแต่ต้องเอาเรือไปตัดแล้วหลังจากนั้น
ครับ
after shock after shock หมายถึงว่า
อื ม
ไอ้สัญญาณโทรศัพท์หายหมด ต้องใส่ ชูชีพ
อืม
พี่ที่ผมถามหน่อยสิไอเหตุการณ์ตอนนั้นนะฮะตอนที่น้ำมันฟึ่มลงไปแล้วมันกลับขึ้นมาเนี่ยแล้วกลายเป็นสึนามิเนี่ยช่วงระยะเวลาตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง
มัน ไม่ เป็นชั่วโมงไม่ นาที
เร็วมาก
คือมันเร็วมากเลยเหรอคือมันลงเสร็จปุ๊บมันฟึ่ม
เร็วมากเร็วมาก คือไม่ make sense ว่าไม่ make sense ว่าเราจะเข้าใจว่ามันคืออะไรซึ่งเรามารู้ทีหลังว่าคือสึนามิ
ใช่ตอนนั้น
เออ
แรงอัดไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกแต่เราก็บอกว่าไอ้เนี่ยธรรมชาติ
ไม่มีใครรู้จัก
เหมือนกับพี่ไปคิดว่าเขาคงอยากได้คนไปจำนวนหนึ่ง
อืม
ในความคิดแล้วนะแล้วก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จะหาคน เขาก็มาเอาสัญญาณนี้มาไอ้ส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรหรอกเพราะว่าไม่มันคืออะไรว่าจะตอบสังคมยังไง
อืม
แต่เราไปเห็นอยู่เราไปเห็นเพราะว่าเราเห็นเองเราเห็นหมดเห็นตั้งแต่มันลดไปแล้วมาแล้วเราจนถึงกลับเนี่ยเราก็เล่าเรื่องเหมือนอย่างนี้เหมือนทุกครั้งที่เล่าก็คือ นี่คืออะไรวะไอ้นี่เหตุการณ์เมื่อประมาณสัก20 ปีมาแล้วนะ
อืม
เนี่ยปี46 ใช่ไหม
เนี่ยมีคนบอกว่ามาเร็วมากพี่ติ๊กมันมีอันหนึ่งที่ทีมงานบอกว่าที่คุณพ่อเสีย
มันเรื่องแปลกตอนเสียแล้วก็ทุกคนก็มาที่บ้านกับบ้านที่บ้านพุทธมณฑล
อืม
โคมไฟมันแกว่ง ไหมเราก็ไม่ จริงบอกวะนึกออกไหมแต่พี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แม่อยู่แม่บอกล้ม
อืม
เขาอาจจะบอกสัญญาณว่าเขาจะเดินทางแล้วนะแต่แม่เป็นคนบอกว่าไม่มีลม
อืม
คือไอ้ตรรกะมันคืออะไรเหตุผลที่เกิดสัญญาณนี้คืออะไร
อืมทำไมอยู่ดีมันแกว่งทั้งๆที่ไม่มีลม
มันแกว่งอะไร
อืม
เขาอาจจะบอกสัญญาณว่า เรามานะเราไม่รู้จะเอาสัญญาณนี้บอกยังไงว่าเรามานะแต่ว่าเราไม่ได้มาร้ายนะก็เป็นเรื่องเล่าแต่ว่าเราก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
อืม ครับ
แต่แม่เคยเล่าเรื่องนี้ฟังแต่ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกลมมันพัด
อืม
นึกออกไหมฮะนั่นแหละ
แต่ตัวพี่ติ๊กไม่เคยเจอท่าน
ไม่เคย
แม้ทั้งในฝัน
ไม่เคยแปลกไหม
ไม่เคยรู้สึกอะไรเลย
ไม่เคยเหมือนกับ
สัมผัสไม่ได้
ถ้าเราสัมผัสได้แล้วผมบอกเลยว่าผมสัมผัสได้
อืมแต่ว่าไม่เคย
แต่นี่ไม่
แต่ในส่วนตัวผมนะส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่าผมว่าลูกชายผมก็คือพ่อผม
ค่ะ
หืม
อืมมีบาง
จริงเหรอพี่ติ๊ก
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมเชื่อว่าอย่าง
อย่างที่รู้สึกได้
ไอ้ติ๊กติ๊กเหรอ
นั้นใช่ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อันนี้คือพี่ติ๊กเชื่อนะเอาบอกผู้ชม
ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่างั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้น
จมขนลุก พี่ติ๊กเชื่ออย่างนั้น
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมเชื่อว่างั้นเพราะผมดูสัญญาณจากหลายๆอย่างไอ้นี่มันจะพิสูจน์ยังไงแต่ว่าผมเชื่อว่ามีสัญญาณอันหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่จริงหรือเปล่าวะลูกผมเคยบอกว่าเขาเคยเป็นตำรวจ
ยาก เขาพูดเอง
เขาพูดเอง
แล้วโทษนะพ่อพี่ติ๊กเป็น
เป็นตำรวจนี่คืออะไร
อยู่ดีติ๊กติ๊กก็พูดเหรอ
เขาบอก
อุ้ยนี่ขนลุกว่ะ
กับภรรยาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
เขาเคยเป็นตำรวจ
ตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนเด็กๆ
เหรอ
โอ
เขาบอกว่าเป็นตำรวจก็เราจะบอกว่าเขาพูดไอ้สัญญาณนี้ได้ไง
้
นึกออกไหมมันอาจจะเป็น
เออ
memory เก่าของเขาก็ได้
อ่
ใช่แต่
ซึ่งเราเองมันพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย
า
มันมีความเชื่อนะว่าเด็กอะช่วงวัยหนึ่งอะค่ะเขาจะแบบยังจำได้อยู่แล้วพอโตขึ้นเขาจะค่อยๆลืม
อืม
เขา
อดีตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ก็ลืม
ใช่มันมีความเชื่อ
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขาพูดไปได้ยังไงแต่เราก็บอกเฮ้ยแปลก
อ่า พี่ติ๊กถามหน่อยตอนนั้นคุณพ่อเสียไปด้วยตอนประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
70 76 77ประมาณเนี้ย
ครับ
ประมาณตอนนี้แม่84พ่อห่างจากพ่อ2 ปีก็85 85หายไป10
อืม
76ประม
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่ท่านเสียคือมันมีสัญญาที่พี่ติ๊กเล่าแต่ว่าคุณแม่เห็นแต่คนอื่นญาติพี่น้องลูกๆคนอื่น
าณ ก็เห็น
ทุกคนเห็นหมด
มันก็ตกใจ
อ๋อ
อืม
แต่แม่ก็บอกว่าลมพัดแล้วก็บอกว่า มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ถ้ามีอะไรพิสูจน์ได้เราก็บอกว่าน่าสนใจน่าสนใจน่าเล่าสู่กันฟังได้
ค่ะ
อืม
เหมือนบางทีเราเจออะไรแล้วมันเป็นเรื่องเล่าที่บอกว่า ถ้าเราเจออะไรมาแล้วก็เล่าในเรื่องที่เราสงสัยนึกออกไหมสงสัยเฮ้ยเสียงเปรตมันจะเล่าให้ใครฟังว่าเสียงเปรตเป็นอย่างนี้หรือแต่ว่าถ้าคนได้ยินมันก็ต้องบอกเหมือนกัน
เมื่อกี้พี่ติ๊กบอกว่า อันนี้คิดเองนะในมุมพี่ติ๊กคิดว่าติ๊กติ๊กน่าจะเป็นคุณพ่อ
คือ
กลับชาติมาเกิดไม่รู้ล่ะ
อาจจะ
แสดงว่าตัวพี่ติ๊กเชื่อเรื่องอดีตชาติ
โดยส่วนตัว เวลาเราจับสัญญาณเนี่ยการเฝ้าสังเกตเนี่ยเราก็มองว่าสังเกตตอนเด็กๆมันโตมามันทำไมมันยังเด็กๆมากมันกินข้าวเหนียวกับปลาดุกซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเด็ก
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะคุณพ่อผมเป็นลาวพวน
อ่า
ชอบกินข้าวเหนียวพวกอะไรอย่างงี้ใช่
เหรอ
อ๋อ
มันก็มีสัญญาณแปลกๆเนาะ
ซึ่งเขามีสัญญาณนี้เราก็มาจับสัญญาณว่าเป็นสัญญาณเขาแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าผมก็คุยกับบอกพ่อมาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวผมดูแลผมก็คุยกับลูกอย่างนี้ว่าผมดูแลนะพ่อเราผัดกันดูแลพ่อดูแลผมผมดูแลพ่อนึกออกไหม
เออ
เราก็บอกว่าไปในภพภูมิเดียวกันเนี่ยแล้วก็แบบว่าจะดูแล ในสิ่งที่ผมคิด
อืม
ขึ้นเองแต่มันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่ว่าผมคิดขึ้นแล้วผมมาเล่าให้ฟังเพราะผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องแปลก
อ่า
ในจริตนี้
อืม